ลาวเตรียมบังคับใช้กฎหมายเข้มงวดยิ่งขึ้นเพื่อปราบปรามการค้ามนุษย์และเพิ่มความพยายามลดความเปราะบางของคนกลุ่มเสี่ยง โดยสปป.ลาวรายงานคดีการค้ามนุษย์เพิ่มเป็น 46 คดีในปี 2024 นำสู่การจับกุมผู้ต้องหา 95 รายและมีเหยื่อ 85 รายซึ่งในจำนวนนี้มีเด็กผู้หญิงอายุต่ำกว่า 18 ปีถึง 40 ราย รายงานจากกระทรวงความมั่นคงสาธารณะสปป.ลาวระบุว่าการค้ามนุษย์ในลาวมักเชื่อมโยงกับนายหน้าและอาชญากรรมที่ใช้กลโกงทางไซเบอร์โดยเฉพาะแก๊งคอลเซ็นเตอร์เพื่อหลอกลวงเด็กสาวชาวลาวให้ตกอยู่ในสถานการณ์ที่เสี่ยงและผิดกฎหมาย ในปี 2024 ที่ผ่านมาครับมีผู้เข้ารับการปรึกษาที่ศูนย์คุ้มครองซึ่งจัดตั้งขึ้นเพื่อช่วยเหลือผู้หญิงและเด็กจำนวน 127 คนขณะที่หญิงสาว 104 คนได้รับความช่วยเหลือและส่งคืนครอบครัวแล้วหลังจากถูกหลอกลวงให้ทำงานที่ไม่ปลอดภัยและผิดกฎหมายส่วนบุคคลที่ตกอยู่ในความเสี่ยงของกระบวนการค้ามนุษย์ 962 คนได้รับคำปรึกษาทั้งแบบพบหน้าและผ่านสายด่วนรวม 54 ครั้ง การทำงานเพื่อต่อต้านการค้ามนุษย์ในปี 2025 จะมุ่งเน้นไปที่กลุ่มเสี่ยงสูงดำเนินการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดและลดความเปราะบางเพื่อป้องกันอาชญากรรมเพิ่มเติมคณะกรรมการว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์แห่งชาติลาวกำลังร่วมมือกับเวียดนามจีนไทยและกัมพูชาเพื่อปราบปรามการค้ามนุษย์ข้ามพรมแดนครับซึ่งกลุ่มประเทศเหล่านี้ยังได้ลงนามในเอกสารเพื่อเสริมสร้างความพยายามต่างๆโดยได้รับการสนับสนุนจากองค์การระหว่างประเทศและพันธมิตรหลายรายครับ ปฏิบัติการต่อต้านการค้ามนุษย์ดำเนินการภายใต้แผนระดับชาติที่บังคับใช้ทั้งในระดับส่วนกลางและท้องถิ่นโดยรัฐบาลได้เสริมสร้างกฎหมายให้เข้มงวดขึ้นเผยแพร่คู่มือและจัดฝึกอบรมเพื่อปราบปรามการค้ามนุษย์สร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับปัญหาการค้ามนุษย์ตลอดจนช่วยให้ประชาชนรู้เท่าทันกลโกงและมิจฉาชีพมากขึ้น ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวซินหัว
อีกตัวหนึ่งครับจะเป็นตัวขาจับไม้เซลฟี่นะครับตัวนี้สามารถที่จะแบบพกพาได้ด้วยนะครับนะสามารถที่จับไฟมือถือแล้วก็มีไฟตรงนี้สามารถชาร์จแบตได้ในตัวแล้วก็มีตัวสวิตช์ Wi-Fi เป็นสวิตช์ wireless ที่สามารถกดปิดเปิดได้นะครับขาตั้งตรงนี้สามารถที่จะตั้งขาตั้งได้นะครับมีขาตั้งแล้วก็มีไฟก็คือกดค้างไว้เห็นไหมฮะเป็นไฟนวล เห็นไหมฮะเป็นไฟนวลอันนี้เป็นไฟขาวระดับ1ไฟขาวระดับ2ไฟขาวแล้วก็เป็นสีเหลืองเห็นไหมฮะสีเหลืองนวลคือมันอรรถประโยชน์มากคุณจะสามารถที่จะเซลฟี่ในที่แม้จะแสงน้อยก็ได้ยืดสูงได้เท่าไหร่ครับลองดูปื๊ดนี่สูงมากเห็นไหม นี่สูงมาก นะหรือจะเป็นไม้นะ อย่างนี้ก็ได้นะครับสามารถจับได้นะเนี่ยสามารถหมุนรอบได้เป็นแนวตั้งก็ได้เป็นแนวนอนก็ได้เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเป็นแนวนอนนะถ่ายอย่างนี้ก็ได้หรือเป็นแนวตั้งก็ได้เห็นไหม เนี่ยเป็นแนวตั้งแนวนอนก็ได้นะอย่างนี้ก็ได้นะครับ คืออันนี้อรรถประโยชน์จริงๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองใส่ให้ดูตัวไฟเนี่ยมันก็สามารถหมุนหน้าหลังได้ด้วยนะเนี่ย สามารถหมุนได้ เห็นไหม เห็นไหมแล้วคุณใส่ก็แค่ ปั๊บ ตัวลูกยางตัวนี้ ก็แน่นจับหนึบนะครับลูกยางก็ คุณภาพเหมือนกันนะแล้วก็สามารถที่จะ แนวนอนก็ได้แนวตั้งก็ได้นะครับอันนี้ก็คือแนวนอนนะครับ แนวนอนแล้วก็หมุนเป็นแนวตั้ง เห็นไหม คือสามารถไลฟ์ได้ ไลฟ์ไปข้างหน้าหรือไลฟ์มาข้างหลังก็ได้อย่างนี้ก็ได้หรือจะเป็นแนวนอนก็ได้แบบนี้ก็ได้ ก็สวยนะครับสวยงาม นะตรงนี้ก็ได้นะครับ นะครับโอเคนะครับสนใจตัวนี้คุณภาพดีนะครับเป็นพลาสติกที่มีคุณภาพสูงนะแล้วก็สามารถเก็บพกพาได้เนี่ยเก็บก็คือเท่านี้เอง เล็กแค่นี้เองเห็นไหม กระทัดรัดนะครับเนี่ยแค่นี้ โอเคสนใจนะครับกดสั่งซื้อตะกร้าได้เลยนะครับเรามีตรงนี้ให้นะครับเขาบริการจัดส่งให้ด้วย